สิ่งที่ผู้นำควรมีโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์สิ่งที่หนึ่งก็คือการปรับตัว คุณสมบัติของการปรับตัวเนี่ยครับมันควรที่จะอยู่กับทุกคน เพราะในโลกนี้ปัจจุบันนี้และสมัยนี้ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ถ้าเราไม่ปรับตัวเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราเองไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในอนาคต อันดับสองคือการสื่อสาร ถ้าเราสื่อสารไม่ชัดเจน ทีมงานของเราต่อให้เราเองเนี่ยทุ่มเทเท่าไหร่ แต่ว่าการสื่อสารที่ผิดเพี้ยน มันก็จะทำให้เกิดความหายนะเท่านั้น และการสื่อสารที่จริงใจเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เราเองเนี่ยลดปัญหาลดภาระที่จะเกิดขึ้นได้เท่านั้น และอันดับที่สามคือความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ถ้าวันนี้คุณมีทีมงานหรือคุณมีองค์กรที่ใหญ่ แม้กระทั่งในระดับครอบครัวเหมือนกัน ถ้าเราเองมีความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจกันซึ่งกันและกัน เราเองก็จะไปต่อได้อย่างมีความสุข และเราเองจะไม่เครียดกับการบริหารงานในปัจจุบันเลย เพราะฉะนั้นเราลองดูนะครับว่าเราจะมีการปรับตัวสื่อสารและก็เข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกันอย่างไร เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราไปต่อได้อย่างมีความสุขและเข้มแข็งจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ